หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรัก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อเด็กชายฮาฟิซซุดดีน เจ๊ะแมอยู่ชั้นป.3/1 วันนี้ผมจะมา
ท่อง
ท่อง
มาลาอิกัต
มาลาอิกัต10 ท่านกันครับ 1. ญิบรีลมีหน้าที่นำบัญญัติจากอัลลอฮ์ มาสู่บรรดานาบีและรอซูล 2. อิสรอฟิลมีหน้าที่เป่าสังในวันสิ้นโลก 3. Mee Kee ลมีหน้าที่นำปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์มาสู่โลก 4. อิสรอฟิลมีหน้าที่ถอดวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มี
มุงกัร
มูกัรและนากรีบ มี นากรีบ มีหน้าที่สอบถาม คน มีหน้าที่สอบถามและลงโทษ คนตายในกุบูร
7รอกิบ
7 กิบ
อะไรรอ
รอกิบและอาติบ มีหน้าที่ บันทึกความดีและความชั่ว มาลิก มีหน้าที่เฝ้าประตูนรก ริดวานมีหน้าที่เฝ้าประตูสวรรค์วัสสลามุครับ